เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามานะครับผมและสงสัยว่าอันนี้คืออะไรนะครับผมมันคือกิจกรรมของ GuildFi นะครับผม reward ของกิจกรรมนี้สามารถเข้ามารับได้นะครับทุกๆวันนะฮะกด ตาม reward นะฮะได้ สิบ จี เอ็กซ์ พี นะครับผมสามารถร่วมกิจกรรมได้นะกิจกรรมนี้มันทำอะไรได้ครับมันทำใน Meta Drop ได้นะครับผมซึ่ง Meta Drop หลายๆคนอาจจะ ได้เข้าทันหรือไม่ทันไม่รู้นะฮะแต่ราคาที่เริ่มต้นก็เป็นราคาที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ สำหรับคัมภีร์ที่จะเก็บสะสมไว้นะ วิธีการที่คุณจะ stake ได้นะครับผมอย่างแรกคือ whitelist นะครับผมที่เราอาจจะไม่ถึงนะเพราะว่ามันต้องใช้ Gim Power หรือ ticket นะครับผมในการ stake ไว้นะครับมันจะได้ตรงส่วนนี้นะ ซึ่งผมไม่ได้ stake ตัว GuildFi ไว้นะครับผมแต่คุณสามารถใช้กิจกรรมได้ครับตัวกิจกรรมนะครับผมที่เกิดขึ้นนะสามารถ burn จี เอ็กซ์ พี ได้นะครับผมแล้วก็จะเนี่ยผม burn ไปแล้วนะ ไม่ได้ burn ให้เห็นต้องขออภัยนะครับผมการ burn ไม่ได้เสียค่าอะไรเลยนะครับผม พอ burn เสร็จปุ๊บเราก็รอกิจกรรมจนหมดนะครับผมพอหมดเสร็จปุ๊บเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ whitelist หรือเปล่านะครับลองดูในวันที่สิบสามนะ น่าจะเป็นไม่ใช่ดิเอ่อสิบ สิบสี่แหละครับผมตอนเวลาประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะ ก็มาดูกันนะครับผมก็ดูวันที่สิบสี่ไปเลยทีเดียวก็ได้นะครับผมแล้วก็วันอีกวันหนึ่งเป็นการซื้อ NFT นะครับวันที่สิบห้านะครับผม ศูนย์จุดหนึ่ง นะสำหรับราคาก็ไม่น่าแพงอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นะครับ เอ่อถามว่าคุ้มไหมนะครับผมในการซื้ออันหนึ่งเนี่ยผมมองว่า สกอร์ตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้แบบ เปรี้ยงป้างขนาดนั้นนะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองสมัครดูได้นะครับ เอ่อ GuildFi มีกิจกรรมมากมายนะครับผมสำหรับใครสนใจก็มาดูกันได้นะอันนี้เป็นไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมก็อยู่ที่คุณว่าจะชอบขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมของเขาขนาดไหนเหมือนกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ